สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่วัดป่าพรหมยานนะครับ สำหรับวัดป่าพรหมยานนี้ก็อยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสมเด็จพระกัสสปะ พระพุทธเจ้านะครับ หรือเรียกว่าหลวงพ่อสมหวังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์สมเด็จกันนะครับ สำหรับวัดป่าพรหมยานนี้ก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยมากมายเลยนะครับเป็นองค์ใหญ่ๆนะครับ ทั้งที่ทำสีสวยงามแล้วก็มีที่ สียังไม่เรียบร้อยก็มีนะครับเพื่อเป็นการบอกบุญนะครับสำหรับสาธุชนคนใจบุญที่ มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนานะครับ สำหรับท่านที่ชอบเดินทางเข้าวัดทำบุญตามวัดก็มาที่นี่เลยนะครับวัดป่าพรหมยานนี้ มาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับจะเป็นการทำบุญถวายสังฆทานก็ดีทำบุญค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับก็ขอเชิญนะครับ สำหรับญาติธรรมที่เป็นสายบุญก็มาเลยนะครับมาได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ ไปที่อาวิหารนะครับ ไปกราบสักการะบูชาขอพรกับสรีระของหลวงพ่อฤทธิชัยนะครับ ซึ่งอดีตเป็นเจ้าวาดวัดป่าพรหมยานนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับของวัดนี้ นะครับก็ติดตามกันไปให้จบคลิปนะครับสำหรับท่านที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ติดตามกันไปที่ช่องคมศรีอนัทสร้อยรัตน์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป เยี่ยมชมน้อมสักการะบูชา พระพุทธรูปเรืองแสงนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ในลานธรรมแห่งนี้นะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดและสถานที่ต่างๆให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับ ที่ท่านติดตามทางช่อง YouTube หากท่านมีโอกาสก็ติดตามกันไปเลยนะครับเพราะว่าเราลงวัดไว้อย่างมากมายเลยนะครับ จะไปวัดไหนท่านก็เลือกดูกันเอานะครับ สำหรับวัดป่าพรหมยานนี้ก็มีประวัติความเป็นมาอย่างมากมายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถจะบรรยายได้ทั้งหมดมิฉะนั้น ท่านที่ติดตามอยู่ในขณะนี้หากท่านมีโอกาสก็เดินทางกันมาเองเลยนะครับมาทำบุญไหว้พระนะครับมาทำบุญไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาสักการะบูชาขอพรกับปู่นาคราช มาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ประดิษฐานอยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้นะครับ ต่อจากนี้ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ติดตามกันไปเลยนะครับ ครับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์นะครับ นี่แหละครับตรงนี้แหละครับคือให้โชคให้ลาภกันอย่างมากมายเลยนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาสักการะบูชาขอพรกันแล้วนะครับ ได้โชคได้ลาภกันเป็นแถวๆแทบทุกงวดเลยนะครับตรงนี้แหละครับมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามอยู่ในขณะนี้หากท่านมีโอกาสก็ตามมาเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องทุกท่านได้ชมกันนะครับ ช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ เรียกว่าองค์ปฐมนะครับ ถ้าเป็นเวลากลางคืนนี้จะส่งแสงเรืองแสงอย่างสวยงามมากเลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีลักษณะงดงามที่สุดเลยนะครับประดิษฐานอยู่บริเวณกลางลานธรรมตรงนี้นะครับอยู่บนฐานดอกบัวหงายนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้หากท่านมีโอกาสก็ติดตามกันมาที่นี่เลยนะครับวัดป่าพรหมยานนี้นะครับ มาสักการะบูชาขอพรกับองค์สมเด็จหรือว่าองค์ปฐมนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชม พระพุทธรูปที่มีความงดงามนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมเรื่อยๆกับสถานที่ของวัดป่าพรหมยานแห่งนี้นะครับ เพราะว่าวัดป่าพรหมยานนี้ก็เป็นสายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจังหวัดอุทัยธานีนะครับ สำหรับวัดป่าพรหมยานนี้ก็ ก่อสร้างวัดนี้ขึ้นมาก็เป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็นานพอสมควรเลยทีเดียวแหละนะครับสำหรับท่านที่ สนใจตามวัดท่องเที่ยวตามวัดต้องการศึกษาเกี่ยวกับประวัติตามวัดก็ขอเชิญนะครับมาที่ วัดป่าพรหมยานนี้นะครับแล้วก็มีที่นี่ก็มีหลวงพ่อเพชรกลับด้วยนะครับ หลวงพ่อเพชรกลับนี้ก็มีความหมายและมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากมีพี่น้องประชาชนก็เดินทางมาสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเพชรกลับนะครับ สำหรับช่วงนี้เราคิดว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ด้านอื่นต่อกันเลยดีกว่านะครับครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ เป็นลักษณะสีขาวเงินนะครับประดิษฐานอยู่บริเวณรอบของพระอุโบสถวัดป่าพรหมยานแห่งนี้นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับสาธุชนคนใจบุญท่านที่มีศรัทธาในพุทธศาสนานะครับหากมีโอกาสและมีเวลาก็มาที่วัดป่าพรหมยานนี้นะครับ มาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทาน ทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ทำบุญค่าน้ำค่าไฟตามอัตภาพนะครับ แล้วสำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตเราอยากจะขอเชิญชวนนะครับให้ท่านมาสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเพชรกลับนะครับ แล้วสิ่งดีๆจะกลับคืนมานะครับ ครับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารนะครับตอนนี้เราก็มาสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธรูปทุกปางนะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็มีพระประจำวันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับเรื่อยไปเลยนะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะครับ พระเกศพระราหูนะครับเราก็มาสักการะบูชากันนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสนะครับ อยากไปทำบุญตามวัดกับสถานที่ต่างๆนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนกับวัดที่เราได้ลงไว้ในช่อง YouTube ของเรานี้นะครับท่านก็ติดตามเข้าไปเลยนะครับแต่ละวัดแต่ละวัดก็มีสิ่งดีๆมากมายในวัดนั้นๆนะครับที่เราได้เผยแผ่ไว้ให้นะครับหากมีโอกาสแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ ไปทำบุญตามวัดกันนะครับ ขณะนี้เราก็พาท่านผู้ชมและญาติธรรมนะครับมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธเจ้าเปิดโลกแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาจะมาไหว้พระที่วิหารแห่งนี้นะครับท่านก็มา ไหว้สักการะบูชาขอพรกับพระพุทธเจ้าเปิดโลกกันก่อนนะครับ บริเวณและสถานที่ของวัดป่าพรหมยานนี้เป็นธรรมชาตินะครับ ตรงที่เราอยู่บริเวณตรงนี้ก็มีเป็นลักษณะบ่อน้ำล้อมรอบนะครับเป็นธรรมชาติมากสำหรับท่านที่ ติดตามชมอยู่ในขณะนี้หากท่านมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวกันดูสักครั้งนะครับ อยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่ในวิหารพระหลวงพ่อทันจิตแล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับเราก็อยากจะขอชวนเชิญนะครับให้กับท่านตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นการขอพรกับหลวงพ่อทันจิตกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านที่ขอพรสิ่งใดประการใดก็ขอให้ท่านสมความปรารถนากันนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณพระพุทธบาทจำลองแล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันได้เลยนะครับ หากมีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านหน้าท่านแม่กระซิบแล้วนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิต ต้องการเรื่องงานเรื่องเงินความเป็นอยู่ที่ดีลองมากระซิบบอกแม่ดูนะครับ
เข้าไปกระซิบได้ไหม
ครับสำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและญาติธรรมมาอยู่ที่วัดป่าพรหมยานแห่งนี้ เราก็เดินเที่ยวชมสถานที่มายังอิ่มใจกันแล้วนะครับพร้อมทั้งทำบุญไหว้พระขอพรกันเป็นที่เรียบร้อย ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ